สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆป้าเขียวนะคะ จากหายไปนานเลยนะคะป้าแมวกับป้าเขียวเนาะหายไปเป็นอาทิตย์ป้าเขียวก็เกือบครึ่งเดือนได้นะคะ เอฟ ซี เนาะวันนี้ป้าเขียวก็ แบ่งบอนสีขายนะคะ ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยค่ะป้าเขียวก็ทำเหมือนป้าแมวเลยนะคะ เอฟ ซี นี่เอากระถางมาเปลี่ยนดินใหม่หมดเลยนะคะ มา ลื้อหัวแล้วก็ไปเพาะกันใหม่นะคะ เอฟ ซี เนาะก็มีบอนสีสวยๆแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปชมบอนสีอโกนิมาก่อนนะคะเนี่ยนะ นี่เนาะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะอโกนิมานะคะสวยๆทุกสายพันธุ์เลยค่ะ เป็นอโกนิมาสวยๆของป้าเขียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ถ้า เอฟ ซี โอนเนาะโอนก็เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นะปลายทางจะอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะ ว่าแต่ว่าต้นไม้เนี่ยถูกถูกมากนะคะ ตอนนี้ค่าส่งขึ้นตอนนี้ป้าแมวก็ กำลังจะไปขอร้องนะคะ ขอร้องทาง ศูนย์ใหญ่ไปรษณีย์นะคะ นะคะแต่ตอนนี้กำลังขอร้องกันนะคะ ขอร้องไปรษณีย์ให้เห็นใจ ชาวสวนบ้างนะคะ การส่งเนี่ยมันมันแพงขึ้นนะคะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าทางศูนย์ใหญ่ไปรษณีย์ศูนย์ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพนะคะ เขาว่ายังไงมา ทางกลุ่มชมรมบอนสีดงขุยอ่ะทุกท่านเลยนะคะ ก็จะจะลดลดค่าส่งเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ก็คือขอร้องตอนนี้คือให้ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปก่อนนะคะ เอฟ ซี เนาะสงสารป้าแมวกับป้าเขียวนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ที่กลุ่มบอนสีดงขุยอะค่ะ ทุกคนเลยค่ะ คือค่าขนส่งขึ้นทุกคนเลยแม้กระทั่งพี่ๆต่างจังหวัดทุกทุกคนเลยนะคะ บอนพี่น้องชาวบอนสีทุกจังหวัดนะคะ ทุกจังหวัดเลยเนาะนี่ป้าแมวก็พูดไว้ไม่ใช่ว่าเฉพาะโดนกระทบคนเดียวนะคะ กระทบทุกคนเลยทุกท่านเลยนะคะ บอนสีทุกจังหวัดนะคะ เอฟ ซี นะอันนี้ป้าแมวก็ลองดูว่าขอร้องแล้วท่านจะเมตตาสงสารกลุ่มชาวบอนสีกลุ่มเกษตรกรบ้างหรือเปล่าเนาะอ่ะเดี๋ยวป้าแมวฝาก เบอร์โทรก่อนนะคะ เอฟ ซี เบอร์โทรป้าเขียวนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย โทร add ไลน์หาป้าเขียวนะคะ เดี๋ยวป้าแมวมาแนะนำนะคะโกนิมาเนาะชื่ออะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวป้าแมวมาแนะนำชื่อก่อนนะคะ ราคาพร้อมเลยนะ ต้นนี้ชื่อว่าลักกี้ลักกี้นำโชคนะคะป้าเขียวขายให้ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะลักกี้นำโชค มีราคาเจ็ดสิบบาทนะคะลักกี้นำโชคเนาะ ลักกี้นำโชคเนี่ยมีสองราคานะคะ เอฟ ซี มีราคาเจ็ดสิบบาท แล้วก็มีลักกี้นำโชคหกสิบบาท ก็ซึ่งว่าละต้นเล็กหน่อยนึงนะคะนี่นะนี่คือต้นเล็กหน่อยนึงถ้ามีต้นใหญ่ๆก็เจ็ดสิบบาทนะคะ มีสองราคานะคะ เอฟ ซี บอกป้าเขียวนะคะ ชอบเจ็ดสิบหรือหกสิบบาทนะคะค่ะ ต่อมาด้านนี้เลยค่ะ Super Red นะคะ Super Red ราคาแปดสิบบาทจ้า ต้นนี้เลกาซี่นะคะเลกาซี่ห้าสิบบาทนะคะมีอยู่สามกระถางนะคะเลกาซี่จ้ะ นี่นะคะเลกาซี่นะคะห้าสิบบาทเนาะ อัญมณีนะคะอัญมณีขาว เจ็ดสิบบาทจ้ะ เอฟ ซี บอกป้าเขียวนะคะชอบอันไหนเนาะอัญมณีขาวเจ็ดสิบบาท ต้นนี้ ซุปเปอร์ไวท์นะคะราคาเจ็ดสิบบาท ต้นนี้รับเงินรับทองค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะรับเงินรับทองเจ็ดสิบบาท ต้นนี้สำเภาทองนะคะสำเภาทองราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซีอันนี้เป็นทรงพุ่มฟอร์มกอจ้ะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ
ฟอร์มกอ กระถางแปด
จากกระถางแปดนิ้วเนาะ อันนี้ชื่ออะไรพี่เขียว
<laughs> ลืม
ลืมชื่ออ่ะต้นนี้ลืมชื่อเท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้ออร่าส้มค่ะออร่าส้มเป็นฟอร์มกอนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะ ต้นนี้ต่อมาแสงเงินแสงทองนะคะ
อืมกระถางใหญ่แปด
กระถางใหญ่ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นเป็นฟอร์มกอเลยนะคะกระถางแปดนิ้วนะ
แปดนี้
ออร่าส้มกับอ่าแสงเงินแสงทองเนี่ยเขาจะคล้ายกันนะคะ เอ็ม ซี เห็นไหมป้าแมวให้ดูนะคะ
อืมใบเขาจะยาวๆเหมือนกัน
อืม จ้ะจะคล้ายๆกันนะคะ อ่ะต่อมาอัญมณีแดง อ๋อหกสิบบาทเนาะบอกไปแล้วเนาะ
อืม
อัญมณีแดงอันนี้หกสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะหกสิบบาทจ้ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะซับมงคลค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะซับมงคลเจ็ดสิบบาท อำนาจเจริญหกสิบบาทนะคะมีสองกระถางค่ะอำนาจเจริญนะคะ
สามต้นนี้ลืมชื่อแต่ก็เจ็ดสิบบาทเป็นไม้ด่าง
สามต้นนี้ลืมชื่อนะคะเป็นโอโกนิมาสวยๆเลยนะคะเจ็ดสิบบาทไซส์ใหญ่นะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วแล้วจ้ะ
ไซส์ใหญ่ค่ะไซส์ใหญ่อืม ไซส์ตั้งแม่อ่า
มีสามต้นนะคะลืมชื่อเนาะนี่นะคะลืมชื่อนะ
ลืมชื่อ
เพชรน้ำหนึ่งห้าสิบบาทจ้ะ แสงเงินแสงทองหกสิบบาทค่ะ
ฟอร์มกอนะ
เป็นฟอร์มกอนะคะไม่ใช่ต้นเดียวนะคะแสงเงินแสงทองเนาะสวยค่ะ
อืม เออ
แล้วมาด้านนี้ค่ะพี่เขียวด้านนี้
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะกระถาง
ชื่ออะไรเอ่ย ออร่าส้ม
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 ออร่าชมพู
ออร่าชมพู
อันนี้
ลืมชื่ออ่าไม่เป็นไรอยู่ในราคาห้าสิบบาทนะคะ
ลืมชื่ออีก
เอฟ ซีนี่นะคะอยู่ในราคาห้าสิบบาทจ้ะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็บอกป้าเขียวนะคะห้าสิบบาทเห็นว่ามีอยู่สามสายพันธุ์แบบนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวป้าเขียวหยิบคาไปให้จ้ะ
อืมอืม จำง่าย ชมพู
มาด้านนี้นะคะเป็นพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูเนี่ยเป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอเนาะในกระถางนี้ได้ไปสองต้นก็มีสามต้นก็มีนะคะพลอยชมพูนะคะราคาหกสิบบาทจ้ะ พลอยชมพู เดี๋ยวใบเดี๋ยวลมมันพัดมาป้าเขียวจะหาชื่อไม่เจอเนาะเสียบไว้ก่อน
ใส่ราคาผิด
ค่ะอันนี้กำไลกำไลทอง
อืมกำไรทอง
กำไลทองแปดสิบบาทค่ะกำไลทองนี่เขาจะสวยนะคะ เอฟ ซี
ออกชมพู
อืมอันนี้ชื่ออะไรป้าเขียว
อันนี้รัก พิงค์ปานามานี่
พิงค์ปานามานะคะมีสองกระถางนะแปดสิบบาทจ้ะ
อ่าอย่างลายแดงกับลายชมพู
อืมลายแดงกับลายนี่นะคะมีสองลายนะคะ แปดสิบบาทจ้ะ
อืม อันนี้
อันนี้อะไรเอ่ย
พาลัมพารวย
พาล่ำพารวยค่ะ เอฟ ซี
เจ็ดสิบบาทมีสองก็
เจ็ดสิบบาทนะคะพาล่ำพารวยมีอยู่สามกระถางค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูบอนสีกันค่ะ
อ่า
มาด้านนี้นะคะ บอนสีสวยๆเลยนะคะนี่เนาะเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อเลยนะคะว่าชื่ออะไรบ้างนะคะ ในกระถางเนี่ยมีถึงสองต้นเลยนะคะ ไม่ใช่ต้นเดียวนะคะ ในกระถางนี่เนาะ มีสองต้นนะคะ
หยดเลือด
หยดเลือดนางพิมพ์นะคะ เป็นบอนเก่าสวยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ ในกระถางนี่มีสองต้นนะคะ มีสองต้นทุกกระถางนะคะ แล้วต่อมาด้านนี้นะพี่เขียวชื่ออะไร ดูชื่อสิผู้เฒ่าเฝ้าเดือนไหม
ออกคือ ออกสิ
ออกศึกนะคะ เอฟ ซี ออกศึกราคาเท่าไหร่ป้าเขียว ห้าสิบบาท
อืม
หยดเลือดนางพิมพ์ก็ห้าสิบบาท
อืม
อ่าห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี มาด้านนี้โอ้โหสวยจังเลยบอนสีกำลังกัดสีสวยมากเลย นางเกาสุริยานะคะโอ้โหเนี่ยสีเขาจะเต็มจะสวยมากนะคะเอาไปห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี มีอยู่อยู่สี่กระถางค่ะนางเกาสุริยานะคะ มาต้นนี้หลวงราชเสน่หาค่ะห้าสิบบาทจ้ะ
อืม อันนี้สี่สิบบาทอ่ะ
อะไรสี่สิบบาทชื่ออะไร
พลัก
พลักพลักเป็นบอนเก่านะคะกระถางละสี่สิบบาทนะคะนี่นะกระถางละสี่สิบบาทจ้ะ แล้วมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ชื่ออะไร
กูเป็นรัน
กูเปลันนะคะเท่าไหร่ป้าเขียว
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะกูเปลันมีสามกระถางค่ะ
เรือนหลวง
เรือนหลวงนะคะเรือนหลวงในกระถางนี้มีสองต้นห้าสิบบาทนะคะ
อืม
เรือนหลวงเขาจะออกชมพูสวยมากจ้ะ แล้วมาด้านนี้ค่ะ
รองเท้านาลี
รองเท้านาลีนะคะใบเขาจะสวยสวยเหมือนปีกกินนารีนะป้าเขียวจะคล้ายๆกันนะคะ
คล้ายๆกันแต่อันนี้ใบใหญ่กว่า
อ่าเอาไปเท่าไหร่ดีป้าเขียว
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทนะคะในกระถางนี้มีสองต้นนะจ๊ะมีสองต้นเนาะ อันนี้ก็หยดเลือดนางพิมพ์เนาะป้าเขียวเนาะ
เออหยดเลือด
ต้นนี้อ่ะสวยจัง จำชื่อไม่ได้
อ่าแสงพระธาตุ
แสงพระธาตุเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทนะคะ มาต้นนี้ค่ะ
พระนารายณ์
พันนารายก็ไปห้าสิบบาทเลยเนาะป้าเขียวเนาะราคาเดียวกันเนาะ
อ่าราคาเดียวกันเลยจะได้กัน
นี่นะคะพันนารายห้าสิบบาทมัคควานก็ห้าสิบบาท
กวนอิม
กวนอิมเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทแล้วอุ้ยชายชนสวยๆเลยนะคะ เท้าพันตาเท้าพันตาก็ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะมีพันนารายมีเท้าพันตา นะหนุมานออกศึกนะคะโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยมีหงสุวรรณด้วยจ้ะ หงสุวรรณเอาไปสี่สิบบาทนะคะกระถางละสี่สิบบาทชายชนเท่าไหร่เด้อพี่เขียว
เอาหก
หกสิบบาทนะคะชายชนหกสิบบาทนี่นะคะ
อ่าอ่า
เอฟ ซี หกสิบบาทนะจ๊ะชายชนนะ ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
ปีกเอ สบายนางฟ้า
สะใบนางฟ้าเท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทนะคะ
อืม แต่เมือง
หลวงตาเมืองค่ะหลวงตาเมืองเอาไปห้าสิบบาท
ในเมืองในเมือง
อ๋อในเมืองในเมือง
อืม
ในเมืองอยู่ในตับวีรชนค่ะ
เออเออในเมือง
ห้าสิบบาท
อันนี้
เหมือนเหมือนพระลักษณ์เลยพี่เขียว
อืมไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ ไก่ทองวะ
จำไม่ได้เท่าไหร่เอาไปห้าสิบบาทเนาะเดี๋ยวป้าเขียวติดชื่อไปด้วยนะ
อืมอืม อืมไก่ทอง
ค่ะมานางรากสดเทวีค่ะโอ้โหสวยๆเลย
อันนี้เจ็ดสิบบาทอ่ะ
เท่าไหร่เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบเออ
เจ็ดสิบบาทนะคะ
พิเภก
พี่เพกโอ้พี่เพกนี่เป็นบอนเก่าที่หายากนะพี่เขียว
อืมมีสี่กระถางเจ็ดสิบบาท
กระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะพี่เพกนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ
ห้าสิบบาท
ชื่อมณีล้อมเพชรหรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร ชินบัญชร <laughs> คล้ายๆกันแม่แม่ก็ขอโทษนะ
เออชินบัญชร ชินบัญชร
ชินบัญชรนะคะเท่าไหร่เอ่ย
อ่าห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะตัวนี้ก็พี่เพกนะ
อืม ไม่ใช่
อะไรเอ่ย
ไม่ใส่ได้
ชื่อหัวกับ หนุมานอมพับพา
อมเหรอ
อมพับพาเอาไปห้าสิบบาทค่ะมีสองต้นนะจ๊ะ บอนสี อันนี้นี่
นาคราช
นาคราชนะคะเอาไปห้าสิบบาทนะคะ
อืมอืม
ณเมืองนนท์
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะณเมืองนนท์นะ
อ่า
โอ้ยวันนี้บอนสีสวยและราคาถูกด้วย อันนี้หลวงปู่มั่นไหมเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ
อะไร ไหนหนูดูสิ
ความสุขเหรอ
อะไร จำไม่ได้อุดมพันธ์อะไรเขาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่ออ่านไม่ออก
อ่ะลืมแล้ววะ
เอาเท่าไหร่พี่เขียว
เป็นตับ ห้าสิบบาทเหมือนกันนะ
ห้าสิบบาทนะคะอุ้ยสีปาดสีปาดสวยๆเลย
อืม
ห้าสิบบาทนะพี่เขียวเนาะ
จ้ะจ้ะ
แล้วก็ไอ้ตัวนี้ค่ะเศรษฐีสุพรรณจ้ะ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะคะ
อืม
โอ้นี่ อันนี้ทศกัณฐ์ค่ะไปห้าสิบบาทนะคะทศกัณฐ์มีสองกระถางนะคะ
อืม
กัดสีแล้วนะทศกัณฐ์นะนี่หนุมานอมพับพานี่ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะห้าสิบบาทค่ะ
อืม อืม
นะคะวันนี้ป้าเขียวก็มีบอนสีสวยๆนะคะ เอฟ ซี โทรหาป้าเขียวนะคะชอบบอนสีเรื่องอโกนิมานะคะส่งได้เลย
เออมีบอลกราบมี
นี่นะคะ เอฟ ซี ใบช้ำฉาป้าเขียวตากแห้งแล้วนะคะนี่นะคะ ของป้าเขียวก็โลละยี่สิบบาทเหมือนกันจ้ะ ห้ากิโลค่าส่งอยู่ที่สามสิบบาทนะคะป้าแมวกับป้าเขียวอ่ะจะแพ็คเป็นถุง ถุงละห้าโลไปเลยนะคะไม่ไม่ไม่แบ่งถุงละกิโลนะคะแบ่งใส่คือชั่งทีเดียวเลยห้าโลเนาะก็ส่งเป็นกล่องให้ เอฟ ซี ไปเลยนะคะห้าโลนะคะค่าส่งอยู่ที่สามสิบบาทค่ะ ถ้าไปทางถ้า เอฟ ซี ซื้อบอนสีป้าเขียวแล้วอ่ะ ป้าเขียวเอาใบช้ำฉาไปสักห้าโลได้ไหมอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าซื้อใบช้ำฉาอย่างเดียวนะคะถ้าไม่มีบอนถ้าไม่มีบอนสีเนาะขอซื้อใบช้ำฉาอย่างเดียวก็ขอให้เป็นปลายทางสิบห้ากิโลจ้ะ นะคะถ้าโอนก็สิบกิโลนะคะถ้ามีใบถ้าซื้อแต่ใบช้ำฉาอย่างเดียวนะคะป้าแมวกับป้าเขียวยินดีส่งให้ทุกท่าน ทุก เอฟ ซี เลยนะคะวันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะไม่รู้จะขอบคุณยังไงในน้ำใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยังเมตตาป้าแมวกับป้าเขียวเสมอมานะคะค่ะวันนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า